โอเคขออนุญาตท่านมองตรงกลางนะครับ
ผลสำเร็จของโครงการภายใต้โครงการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากยุค
โอเค
4.0 นะคะ
พร้อมครับทุกท่านครับ 1 2 3
และกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เราจัดกันต่อเนื่องนะคะ ในวันนี้วันแรกค่ะ 14 จนถึง 16 กันยายน
ภาพครับผมพร้อมนะครับ1 2
2563 นี้ค่ะ
ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้คนรู้จักกันทั่วประเทศ
จำกัดจังหวัดพิษณุโลก
ครับผมขออนุญาตมองกล้องครับ
ยินดีด้วยนะคะทั้ง 5 สหกรณ์นะคะที่ได้รับรางวัลค่ะ
1 2 3คุณผู้หญิงก้มหน้านิดหนึ่งครับโอเคครับผม1 2 3ขอบพระคุณครับ
ค่ะและเชิญนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะอีก 4 สหกรณ์บนเวทีค่ะ คู่กับพี่ๆสหกรณ์ของเรานะคะ
โอเคครับผม
ความสำเร็จในวันนี้นะคะ
ด้านนี้
ได้รับรางวัล COOP SELECT
ขออนุญาตด้าน นี้หนึ่งท่านครับขออนุญาตด้านนี้หนึ่งท่านนะครับขออนุญาตด้านนั้นดีกว่าครับโอเคครับผมขอบพระคุณครับท่านขอมองกล้องนะครับ
4.0 ค่ะ
โอเคพร้อมครับ1 2 3ไปหนึ่งภาพนะครับโอเคพร้อมนะครับ1 2 3ขออนุญาตทุกท่านก้มหน้านิดหนึ่งแว่นฟิล์มจะได้ไม่สะท้อนโอเคครับผม3ครับ1 2 3
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ได้รับรางวัลนะคะ
ไหลกล้องครับ
ขอบพระคุณค่ะ
มีไหลกล้องครับมีไหลกล้องครับ
เรียบร้อยไหมคะพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพกันนะคะ ค่ะแล้วโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญผู้บริหารนะคะขึ้นถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ผู้บริหารกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะเรียนเชิญคุณอาทิตย์สุขเหลือผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกรมส่งเสริมสหกรณ์เรียนเชิญค่ะ
ที่ไม่มีป้ายกดไลค์นิดหนึ่งครับผมขออนุญาตกดไลค์โอเค
กดไลค์ให้กับโครงการหน่อยค่ะ
โอเคครับผมท่านอยู่แล้วกดไลค์ได้เลยครับโอเคพร้อมนะครับได้ครับ1 2
พี่ตากล้องเราเสียงดีมากนะคะวันนี้
2 3ไหลกล้องนะครับไหลกล้องครับนะครับกล้องนี้นะครับ 1 2ครับ
กล้องกลางนะคะ
รูปนะครับ
ได้ภาพกันทุกท่านนะคะพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ โอเคนะคะด้านล่างนะคะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะสำหรับความสำเร็จของโครงการนี้ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณ แห่งความสำเร็จคือท่าน
โอ้โหนั่นอยู่เบื้องหน้าเลย ทำให้เกิดความสำเร็จครั้งนี้ แล้วก็ เอาเรื่องของโมเดลธุรกิจประสบการณ์ในการพัฒนาสหกรณ์ที่อยู่มาได้ยังไง100 กว่าปีเนี่ยมาถ่ายทอดให้ศูนย์เรียนรู้
สหกรณ์เป็นศูนย์กระจายสินค้า แต่ตรงนี้เราทำผลิตภัณฑ์ทำพิพิธภัณฑ์ได้ ทำ VR รับรางวัลพิพิธภัณฑ์สหกรณ์เป็นสหกรณ์
นะครับนั่นคือเรื่องพิพิธภัณฑ์
ค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์สหกรณ์น้องเนี่ย
ใคร
ก็ได้
ใครเป็นคนทำให้ VR
ใช่ค่ะ
ก็ได้สสวนะคะเป็นที่ปรึกษาอย่างดีแล้วก็คอยดูแลให้เราตลอดเวลา
เราสามารถยกพิพิธภัณฑ์ไปที่ไหนก็ได้ผ่านโลกออนไลน์
Virtual Tour ออนไลน์ครับ
โดยใช้โปรแกรม Virtual Reality
เกมแล้ว
ใช่เพื่อให้ทันสมัยกับโครงการสหกรณ์ 4.0
ค่ะเราก็ให้ทราบว่าสหกรณ์วัดจันทร์แห่งแรกของประเทศไทยอยู่มาได้ 104 ปี ตอนนี้มีอยู่จริง ขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกับท่านนะคะ
ได้
พี่ว่า